ทุกคนทิ้งกล้วยไม้ไว้สี่สัปดาห์เขาก็ออกดอกสวยด้วยนะ รดน้ำไว้ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะกล้วยไม้ไม่ค่อยชอบน้ำมากเท่าไหร่นะคะ เขาก็ออกดอกสวยเชียว ทิ้งไว้สี่สัปดาห์กลับมาเขาก็ยังออกดอกแต่ว่า ก้านเขาไม่ค่อยยาวนะคะตอนตอนนี้ตอนที่หนึ่งซื้อมาก้านเขาจะยาวแล้วก็ตรงๆแบบที่เขาขายเนาะแต่พอเราเราปลูกเองเราดูแลเองก้านเขาก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่ว่าดอกเขาเท่ากันเลยนะคะดอกเขาสวยมาก กลีบดอกก็สวยดูสุขภาพดี เลยเดี๋ยวหนึ่งจะพาเข้าไปดูในสวนนะคะว่าเป็นสภาพไหนทุกคนเห็นสตรอเบอรี่แล้วอยากร้องไห้ เขาขาดน้ำนะคะเขาก็เลยไม่โต เพิ่งเอาน้ำลดลงไปต้นเขาก็เลยสดชื่นขึ้นมานะคะดูนะคะ ดูนะคะต้นไม่โตลูกไม่โตลูกได้เท่านี้ลูกก็ยังเหลือบ้างนะคะเล็กน้อยเพราะว่าเขาขาดน้ำจริงๆอะลูกเขาต้องโตกว่านี้นะแต่คือเขาได้เท่านี้แหละ บางต้นก็คือแบบว่าเดี๋ยวให้ดูนี้ ติดดอกกำลังโตนะคะ สภาพนี้เลยก็คือมันไม่มีน้ำเนาะมันขาดน้ำก็คือก่อนไปหนึ่งก็รดน้ำไว้ค่อนข้างเยอะแหละแต่ว่ามันไม่พอหนึ่งไปตั้งสี่อาทิตย์ แต่ต้นนี้ยังพอเหลือให้อยู่นะ เหลือต้นนี้แหละก็คือต้นนี้น่าจะไม่โดนแดดแรงเท่าต้นอื่นก็เลยยังเหลือรอดอยู่นะคะบลูเบอรี่เป็นกระถางค่อนข้างใหญ่นะคะเขาก็เลยยังอุ้มน้ำไว้ค่อนข้างเยอะนิดนึง อันนี้คือดอกบลูเบอรี่ทั้งนั้นเลยนะคะก็มีปลายๆนะคะแห้งบ้าง แห้งบ้างแต่ก็ แต่ก็หลุดติดมือมาเลย แต่ก็ดอกก็ยังติดค่อนข้างเยอะอยู่ก็หวังว่าเขาจะเป็นลูกทั้งหมดนะคะถ้าบลูเบอรี่ติดลูกเยอะขนาดนี้นะโอ้โหกินไม่ไหวแน่ ยังดีนะคะบลูเบอรี่ยังพอพอรอดบ้างก็มีนะคะมีบางส่วนที่แบบว่าเออเขาแห้ง ทนไม่ไหว ทนไม่ไหวเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะสี่สัปดาห์ที่หนึ่งไม่อยู่บ้านก็คืออากาศร้อนมากแล้วต้นไม้ที่ไหนมันจะไปทนได้ใช่ไหม เฮ้ยเห็นบลูเบอรี่แล้วแต่ก็ภูมิใจอย่างอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนนี่เลย องุ่นตอนที่หนึ่งไปอ่ะต้นกำลังเท่านี้นะคะกำลังแตกออกมาแค่นี้ กำลังแตกออกมาตุ่มแค่นี้พอหนึ่งกลับมาสี่สัปดาห์นี้เลยต้นมาเลอะเลย ต้นมาเลอะเลยแตกยอดด้วย ภูมิใจอันนี้แหละที่แบบว่ายังรอดอยู่ ก็คือหนึ่งใส่กระถางไว้ก็จริงนะคะแต่ว่าหนึ่งไม่ได้เอาจานรองไว้ก็คือเขาสามารถดูดซึมน้ำข้างล่างได้ อันนี้ก็คือไฮเดรนเยียซึ่งหนึ่งไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ สีเขาเลยกลับมาเฮ้ยไม่ใช่สีเขาเลยเพี้ยนนิดนึงนะคะสีก็เลยเป็นสีชมพู แล้วให้ดูสวน สี่สัปดาห์ดูสภาพนี้นะทุกคน ดูนะว่าหญ้ามันรกขนาดไหนโอ้สัปดาห์นี้กลับมานะคะหนึ่งไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วหนึ่งต้องไปทำงานนะคะหนึ่งต้องเริ่มไปทำงานพรุ่งนี้แล้ว แล้วดูสภาพสวนหนึ่งสิ ดูไม่ได้ ไม่เคยปล่อยให้มันรกขนาดนี้เลย นี่ลูกเต็มเลย เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บราสเบอรี่แล้วนะคะ ก็คือเขาก็ค่อนข้างแห้งไปเยอะเหมือนกัน ราสเบอรี่ที่เขายังอยู่ได้ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้ปลูกในกระถางเนาะ หนึ่งปลูกลงดินเลย ราสเบอรี่ก็เลยยังคงสภาพ <laughs> ไม่เหี่ยวนะคะ แต่ว่าสตรอเบอรี่นี่แหละน่าสงสารสุด ราสเบอรี่ลูกกำลังโตนะคะ แล้วนี่อีกอันนี้ก็ราสเบอรี่ อันนี้คือมันฝรั่งหนึ่งนะคะทุกคน ตอนที่หนึ่งไปอ่ะมันฝรั่งหนึ่งเพิ่งแตกออกมาต้นเล็กๆเองนะคะ ตอนนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว หนึ่งต้องถอนหญ้าตัดหญ้ากันขนาดใหญ่เลย คล้ายๆต้นไอ้นี่เหมือนกันเนาะ ต้นมันฝรั่งคล้ายๆต้นอะไรนะ มะเขือเทศ แต่ไม่ใช่มะเขือเทศนะคะทุกคน ตอนที่หนึ่งไปอ่ะกุหลาบกำลังติดดอกนะ ตอนนี้กลับมา ยุบหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งเหมือนกันนะคะ หญ้าก็ขึ้น หญ้าก็ขึ้นแข็งมันฝรั่ง อันนี้คือต้นมันฝรั่งหนึ่งขึ้นยาวขึ้นประมาณฟุตหนึ่งแล้ว โอ้ย ถอนหญ้ากันขนาดใหญ่เลยงานนี้ รกมาก ไม้ก็ร่วง ทุกอย่างเลย คือไม่อยู่บ้านนะเนาะ มันก็ดีแล้วบางอย่างมันไม่ มันไม่ มันไม่ตายบางอย่างมันก็ยังรอดอยู่ แต่ส่วนมาก มันจะไม่ค่อยรอด ลาเวนเดอร์หนึ่ง ไม่รู้อันนี้คืออะไร ลามมานี่เลย ดูนะ โอ้ย ต้องทำกันยกใหญ่ ลาเวนเดอร์หนึ่งก็กำลังงามนะ ลาเวนเดอร์หนึ่งก็ไม่ค่อยห่วงหรอก จริงๆอะดอกไม้หนึ่งไม่ค่อยห่วงนะคะ ยังไงเขาก็ เขาก็รอดอยู่แล้ว เพราะว่าเราเอาลงดินไว้นะคะ มาเก็บสตรอเบอรี่ที่ยังพอรอดอยู่นะคะ โอ้ย เก็บสภาพนี้เลย ดึงเลย เหลือไม่เท่าไหร่ ลูกเท่านี้ ยังไม่สุกเท่าไหร่ ลูกช้ำมาก ลูกช้ำๆเลยนะ ราสเบอรี่ ลูกโตเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยร้อน ราสเบอรี่ลูกฉ่ำๆ โอ้ยอันนี้ อันนี้ฉ่ำเกิน อันนี้น่าจะยังไม่สุก ช่ำๆ ป่ะ เท่านี้แหละทุกคน พามาอัปเดตสวนหลังจากที่ไม่อยู่บ้านมาสี่สัปดาห์เนาะ ก็สภาพเป็นแบบนี้แหละ สภาพตามตามอัธยาศัยตามยถากรรม <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เฮงๆรวยๆกันนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย